ขอโทษนะทุกคนที่แบบตอนเช้ารอบคาเฟ่กับ merchandise คือไม่ได้ออกไปเพราะว่าไม่ไหวจริงๆ ปกติอะไม่เคยแบบถึงแค่ไหนก็ยังจะสู้ได้แต่อันเนี้ยคืออาการแย่มากจนแบบรู้สึกว่าออกไปยังไงก็ไม่เลิศอะแบบคุยไม่ได้อะออกไปคือมันเหมือนแบบรู้ตัวว่าแบบเอ้ยอันไหนอะไหวอันไหนแบบไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบหนูแทบไม่ค่อยแบบลาเลยจริงๆ หรือแทบไม่ค่อยแบบให้ลงประกาศแบบนั้นเลยจริงๆ เพราะหนูรู้สึกว่าทุกคนมาแล้วอะแล้วแบบเหมือนไปโดนทิ้งหน้างานอะถึงว่ารู้ว่าทุกคนเป็นห่วงแน่นอนแบบเอ้ยแบบน้องอะไรอย่างงี้แบบน้องจะไม่สบายอะไรอย่างงี้แต่ว่าคือแบบบางคนเขาก็มาไกลอะไรเงี้ยก็คือคือแบบรู้สึกว่าสำหรับหนูคือแบบไม่อยากให้เกิดแบบนี้ขึ้นเลยหรือแบบนานๆแบบนานมากๆถึงเกิดทีละการสำหรับหนูหนูไม่อยากให้มันเกิดขึ้น แล้วก็หนูก็เลยแบบเอ้ยทำไงดีแต่ว่าก็ยังอยู่ก็เลยแบบโอเคหนูอะเอาเวลานั้นไปนอนรอรอบเย็นแล้วกัน ส่วนรอบตอนนั้นหนูก็กินยาแล้วก็นอนเลยใช่ คือต้องถามสภาพแบบสภาพหนูไม่ไหวเลยถามเกียวยาขึ้นมาแบบพี่จิวไม่ไหวแล้วอะอะไรเงี้ย ขึ้นมาแล้วบอกสภาพหนูไม่ไหวแล้วบอกเออใช่ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแบบน้ำมนต์ก็แบบเอาเก้าอี้มาต่อให้นอนอะไรเงี้ย คือหนูอะเขาเรียกว่าไง คือหนูอะก็ป่วยแต่ว่าหนูอะตอนนั้นหนูแปะ Kool Fever มา run through ด้วยแต่หนูต้องถอดออกแบบตอนขึ้นมาอีกไง เพราะว่าแบบหนูไม่อยากปล่อยมันว่างไว้อะใช่ ก็เลยแบบไปเต้นอะไรอย่างงี้ เอ้ย รู้ป่ะทุกคนหนูกลัวว่าแบบพี่ staff จะไม่เชื่อหนูไม่สบาย หนูทำไงรู้ไหมหนูอัดคลิป หนูอัดคลิปส่งไป สวัสดีค่ะ น้องจิว บี เอ็น เค โฟร์ตี้ รุ่นห้า ขออนุญาตไม่ขายของกับ merchandise ได้ไหมขายขายคาเฟ่กับ merchandise ได้ไหมน้องจิวไม่ไหวแล้ว แล้วแบบแต่น้องจิวจะเข้าร่วมกิจกรรมตอนเย็นกิจกรรมเดี่ยวดังเดิม หนูส่งไปเงี้ย แล้วทำเป็นคลิปอัดคลิปเลย เขาก็แบบแล้วพี่ เอ อาร์ บอกว่ารู้ป่ะพี่ทำไงต่อพี่ forward ส่งต่อเขาบอกเงี้ยเขาบอกว่าเขาส่งต่อไปให้แบบทีม staff ที่เป็นคนประกาศ แล้วหนูอายมากอะหนูอายมากหนูไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปส่งต่ออะแล้วหนูอัดไป ใช่หนูอัดคลิปไปเลยเพราะว่าหนูกลัวเขาไม่เชื่อ หนูแบบ หนูไม่ได้เป็น panic นะหนูเป็น impact หนูกลัวว่าเขาไม่เชื่อหนู ว่าแบบเฮ้ยแอ๊บป่วยหรือเปล่าหนูกลัวเขาไม่เชื่อหนูก็เลยแบบอัดคลิปเลยแบบตอนนั้นแปะ Kool Fever แล้วหน้าแบบมอมๆเลยแบบ อย่าเปิดให้ฟังจังอยู่ไหนเนี่ยให้ฟังแต่เสียงนะเพราะว่าหน้าแย่นี่นี่นี่
พี่ลุงจ้า รายงานสดจากย่านเมกะบาง
<laughs> ยาเพกกลับบางนาเออสะดุดเฉย ทุกคนสะดุดอะแป๊บนึงนะ
รายงานสดจากย่านเมกะบางนา น้องจิว บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รุ่นที่ห้า ขออนุญาตไม่ขายคาเฟ่กับ merchandise ได้ไหมแม่ คือไม่ไหวเลยหมดแรงจะก้าวเดินจะยืน หนูจะไม่ร่วมขาย merchandise คาเฟ่ได้ไหมแล้ว ตอนเย็นจะร่วมกิจกรรมดังเดิม ก็คือร่วมกิจกรรมชกมวยอันเดิม จะเก็บแรงเฮือกสุดท้ายของชีวิต ไว้ต่อยมวย ได้ไหมแม่ ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ทุกคนหน้าเหรอ
พี่ลุงจ้ารายงานสดจากย่านเมกะบางนา
หน้าก็คือป่วย ป่วยเลย แล้วทำอย่างนี้เลย ก็ป่วย แล้วก็บอกว่าไม่ได้พูดเนอะคือเสียงไม่ไหวเลยทุกคน คือแบบปวดหัวไข้ขึ้น เสียงขึ้นจมูก เจ็บคอ ทุกคนคือหนูไม่ไหวเลยจริงๆ จนหนูต้องอัดคลิปส่งว่าขอร้องอะขอร้องจริงๆอะหนูขอเก็บแรงเครื่องสุดท้ายของหนูไว้ต่อยมวยกับทุกคนอะเข้าใจปะคือหนูแบบไม่ไหวเกินอะคือกลัวเขาแบบหาว่าเราแบบไม่สู้ หนูก็เลยแบบ ไม่ไหวจริงๆว่ะรอบเนี้ยคือให้เลยแล้วแบบรู้ชะตากรรมแล้วแต่ว่าคือก็แบบเฮ้ยจะลารางวัลก็ไม่ได้ป้าแม่ ก็เลยแบบโอเคบอกเขาว่าหนูขออนุญาตเก็บแรงเครื่องสุดท้ายของหนูเอาไว้ต่อยมวย แล้วพี่สตาฟพี่อาร์ก็ขำหนูมาก พร้อมสำหรับเพลงพิเศษจริงๆพร้อมแล้วชอบชุดมากๆ เป็นชุดที่ทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นใน โฟร์ตี้เอท เลยอะแบบสไตล์แบบเนี้ย spoil ไปปะ นิดหน่อยละกันประมาณนั้น สวยมาก ชุดสวยไหมสวยมาก ทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมาทั้งหมดตั้งแต่วันที่ห้ามกราคม จนถึงวันที่สิบเอ็ดมกราคมอะหนูได้นอนวันละสองชั่วโมง ทุกวันจนหนูน็อกก็คือวันนั้นนะหนูน็อกเอาท์น็อกพ่ายแพ้จริงๆ เพราะว่าหนูกลับบ้านตีสามบางวันตื่นตีห้าบางวันแบบกลับตีสองแล้วก็แบบตื่นแบบหกโมงหรืออะไรเงี้ยทุกวันจริงๆ แบบไม่ได้หยุดพักเลย นอนไม่พอทุกวัน วันที่นอนน้อยที่สุดคือชั่วโมงครึ่งอืมแล้วหนูก็เลยป่วย ปกติหนูไม่ป่วยเลย ปกติหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยป่วยเลย แต่ว่าพออยู่ที่นี่หนูป่วยบ่อยมาก เพราะว่าหนูนอนไม่พอ แล้วพอหนูน็อกเอาท์แล้วหนูก็แบบ โอเค หนูรู้ตัวแล้วว่าหนูเริ่มป่วย หนูก็จะเริ่มโดบยาเข้าไป ในปริมาณที่อัดสุดๆ พอแบบอัดยาเข้าไปก็ดีขึ้น แล้วพออีกวันหนึ่งมันหยุด เมื่อวานหลังจากจบงานหนูนอนแค่แบบนอนเหมือนคนปกติอะนอนแบบสามทุ่มสี่ทุ่มอะสามสี่ทุ่ม แล้วก็ตื่นแบบเก้าโมงอะไรเงี้ย โอเค หนูหายเลย หนูหายเลยดีขึ้นเลย แล้วหนูก็ภูมิตก คือหนูรู้ตัวเองเลยวันไหนที่หนูนอนไม่พอ คือแบบอยากจะอวดให้ดูมากเลยแต่มันคือที่เท้า <laughs> คือแบบมันให้ดูไม่ได้อะอย่าบอกนะเพิ่งซ้อมมาเองนะวันนี้เห็นเดียวรู้ไหมหนูอะแค่มาเดิน blocking ได้ทันแค่รอบเดียวเองทุกคน เพราะว่ามันชนกับงาน ก็เลยแบบไม่มั่นใจ ก็เลยต้องดูเพราะว่ามาเอกคือหนูได้ลองเดินแค่รอบเดียว ที่หนูไปเต้นอะคือได้ลองเดินแค่รอบเดียวจริงๆอะขำอะทุกคน เวลาหนูถามว่าแบบ คือหนูไม่เคยว่าอะไรเลย แต่ว่าเวลาหนูถามว่ามาหาใครอะทุกคนก็จะแบบมาหาจีคนเดียว ตลกอะแต่ว่าทุกคนต้องเห็นสภาพตอนที่แบบ ทุกคนรู้ปะหนูจะบอกว่าหนูขำมากเลยตอนที่แบบหนูกับอาลีอะอยู่แบบเลนข้างๆกัน ทุกคนตอนที่ไปทุบตุ่นอะแล้วหนูกับอาลีอยู่ข้างกันเลยปุ๊บแล้วหนูแบบอาลีมาเล่าให้หนูฟังแบบหนูกับอาลีเล่าให้กันฟังว่าแบบเรามองไปแบบตรงๆอะรู้สึกทุกคนอะดูหน้าคุ้นกันหมดเลยเนาะแบบส่วนใหญ่อะไรแบบขำมากเพราะแบบทุกคนก็จะแบบไปไปมามาเหมือนแบบพอหนูเห็นเขาเล่นกับหนูเสร็จแล้วแล้วเขาก็ไปเล่นกับอาลีอะแล้วของบางทีอะไปเล่นกับอาลีมาก่อนแล้วหนูก็เห็นเขามาเล่นกับหนูต่อหนูก็เลยแบบ อันนี้เราเป็นระบบแบบ sharing กันปะ คือแบบเออ คือปกติอะคือแค่ถามเฉยๆว่ามาหาใครบ้างอะไรเงี้ย แล้วทุกคนอะชอบเลิ่กลั่กไปเองอะแบบพี่มาหาจิวคนเดียวครับมาอะไรเงี้ย คือก็บอกว่าอ๋อนี่ไปเพิ่งไปแวะหาแบบพี่คนนึงมาตอนเช้าพี่คนนี้อะไรเออก็บอกอ้าวหรอแบบเอาเขาเล่นอะไรมาจะรีวิวคือในใจอะคืออยากรู้แค่นี้ไม่ได้จะทำอะไรเลยแต่ว่าทุกคนอะชอบร้อนตัว ชอบแบบชอบพิรุธออกแล้วมันตลกอะเข้าใจปะเลิ่กลั่กอะแล้วแบบตอนนั้นหนูขำมากที่แบบเหมือนตอนที่ต่อยมวยหนูอยู่ข้างน้องบายหนูก็เห็นแบบมีคนเป็นต่อข้างน้องบายแล้วทีนี้ก็แบบน้องบายเดินผ่านไปแล้วก็มีแบบเขาเผลอพูดขึ้นมามาทันเวลาพอดีมาแบบมาทันมาตรงเวลาซะด้วยอะไรอย่างเงี้ยฟีแบบแล้วหนูได้ยินเงี้ยหนูแบบมาถึงอะไร <laughs> แบบเลยอ่ะคุณแม่ตลกอ่ะคือเนี่ยบอกเลยนะว่าสำหรับพี่บางคนอ่ะอีโมจิก็จะยาวขึ้นไปถ้าสมมติว่า บี เอ็น เค มีถึงร้อยรุ่นอีโมจิจะพอได้ไงอ่ะคือมันเห็นหมดเลยอ่ะสีขาวแพ้ยับเลยนะครับทำไงดีจริงสีขาวแพ้ย่อยยับมากไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไรกันซึ่งหนูบอกเลยว่าวันที่ทุบตุ่นน่ะเสียใจมากหนูทุบจนมือหักมืองอได้แค่สิบทุบจนตุ่นแบบหัวแบบทะลุทุบจนค้อนหักถามได้เลยมีพี่คนนึงทุบจนค้อนหักจริงๆแล้วแต่ก็ได้น้อยมากไปทุบจนไปทุบค้อนแทนคือแบบเสียใจมากคือหนูหนูว่าหนูทุบโดนนะหนูว่าหนูก็ไม่ได้ย่ำแย่ขนาดนั้นนะเสียใจอะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี creator ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.